สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่รายการพอดแคสต์ OST เพลงนี้มีอยู่ว่ากับผมเอิร์ธราชนาวีพันทวีครับ
OST เพลงนี้มีอยู่ว่า OST เพลงนี้มีอยู่ว่า รายการพอดแคสต์ที่หยิบยกเอาเพลงประกอบภาพยนตร์ ละคร ซีรีส์ ละครเวที และสื่อบันเทิงทุกรูปแบบ มาแคะแกะเกาเหลาความหมายให้เข้าใจมากขึ้น เพราะ Original Soundtrack ไม่ใช่แค่ sound ที่แทรกเข้าไปในเนื้อหา แต่ยังช่วยสร้างคุณค่าและพูดแทนความรู้สึกได้ ใน episode นี้เราขอหยิบเอาเพลง Focus on Me ที่ขับร้องโดยหนุ่มเสียงนุ่ม Coffee Boy ประกอบซีรีส์เกาหลีเรื่อง Racket Boy ที่อบอวลไปด้วยมิตรภาพและการแข่งขันมาพูดให้ฟังกัน
나에게 집중해. 나에게 귀 기울여봐. 세상은 너에게 차갑고 시린 아픔을 줄지 도
อ่าก็สวัสดีทุกคนอีกรอบนึงนะฮะก็สำหรับบทเพลงแรกนะครับที่เราจะมาพูดถึงกันในวันนี้นะครับเรียกว่าขอเอาใจสายกีฬากันสักหน่อยดีกว่านะครับเพราะว่าโอลิมปิกเนาะก็เพิ่งเสร็จสิ้นการแข่งขันกันไปหมาดๆเลยใช่แล้วครับเพลงจากซีรีส์ที่เราจะมาพูดถึงกันในวันนี้ก็คือซีรีส์เรื่อง Racket Boys นั่นเองครับซึ่งเนื้อหาในการพูดของคลิปนี้นะครับขออนุญาตเตือนก่อนนะฮะว่าอาจจะมี spoil เล็กๆน้อยๆอยู่บ้างนะครับแต่ว่าอย่างวันนี้เองวันที่เราลงพอดแคสต์ของเราเนี่ยนะครับก็เป็นวันเดียวกันเลยนะครับกับวันที่ Racket Boys นะครับ on air อี พี ที่สิบหกนะครับ อี พี ตอนจบเนี่ยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับลงทาง Netflix นะฮะก็สามารถไปย้อนดูกันก่อนได้เนาะแล้วก็ค่อยกลับมาฟังพอดแคสต์ของเราก็ได้นะฮะแต่ว่าก่อนที่จะไปพูดถึงเพลงนะครับผมขออนุญาตพูดถึงประโยคเด็ดจากซีรีส์ก่อนละกันนะครับที่เรียกได้ว่าถ้าใครเนี่ยดูแล้วก็คงจะเอาประโยคนี้เนี่ยมาพูดเล่นตามกันกับเพื่อนๆอย่างแน่นอนครับซึ่งประโยคนี้นะครับพูดว่านายานยุนในกลางอียา อ่าผมสบายใจละได้พูดแล้วเออแต่สำหรับใครเนี่ยที่ฟังแล้วอาจจะงงว่าเอ๊ะประโยคมันพูดว่าอะไรหรือว่าใครเนี่ยที่อาจจะฟังภาษาเกาหลีรู้เรื่องเนี่ยอาจจะงงว่าเอ๊ะไอประโยคบอกเล่าง่ายๆแบบนี้เนี่ยมีความลึกซึ้งดึงดูดอย่างไรกันนะครับก็ขอให้ซีรีส์เป็นตัวบอกเล่าละกันนะครับก็ไปอุดหนุนจุนเจือซีรีส์น้ำดีกันได้นะฮะอ่ะเพราะฉะนั้นแล้วนะครับผมขอพูดถึงเรื่องย่อสั้นๆของซีรีส์ก่อนละกันเนาะเผื่อว่าใครนะครับที่อาจจะยังไม่เคยดูเนาะแต่ว่าอยากรู้ว่าเรื่องราวเนี่ยมันเกี่ยวกับอะไรเผื่อว่าสนใจเนี่ยจะได้ไปตามดูกันบ้างนะครับซึ่งเรื่อง Racket Boys นี่นะครับเส้นเรื่องหลักๆนะครับก็จะเป็นเรื่องราวของเด็กหนุ่มวัยมัธยมครับที่ชื่อว่ายุนแฮกัง ซึ่งยุนแฮกังนะครับก็เป็นลูกชายคนโตครับที่มีพ่อและก็แม่เนี่ยเป็นโค้ชแบดมินตันทั้งคู่เลยนะครับส่วนตนเองเนี่ยนะครับในตอนแรกเนี่ยเรียกว่าเป็นมือวางอันดับหนึ่งเลยแต่ว่าเป็นมือวางอันดับหนึ่งของกีฬาเบสบอลครับแต่ว่าวันดีคืนดีฮะก็มีเหตุการณ์พลิกผันที่ทำให้เขานะครับต้องผันตัวจากสนามโฮมรันเพื่อจะกลายมาเป็น number one ในสนามแร็กเก็ตครับแต่ว่าการจะมาเป็น number one ได้เนี่ยนะฮะไม่ใช่เรื่องง่ายเลยสำหรับเขานะครับแม้ว่าเขาเนี่ยจะมีพ่อแล้วก็แม่เนี่ยเป็นโค้ชแบดมินตันก็ตามซึ่งตัวเขาเองนะครับรวมถึงผองเพื่อนมิตรสหายนะครับก็ต้องฝึกฝนแล้วก็ทุ่มเทร่างกายอย่างหนักหน่วงมากๆเลยนะฮะเพื่อจะให้ทีมของตัวเองเนี่ยได้กลายเป็นที่หนึ่งหรือว่ากลายเป็นไอดอลในกีฬาแบดมินตันให้ได้นะฮะอ่าแต่ว่าจริงๆเนี่ยเรื่องราวของซีรีส์บอกเลยว่ามีหลากหลายมิติมากๆนะครับก็อยากให้ไปตามดูกันเอาเองละกันนะฮะรับรองว่าดูแล้วต้องยิ้มตามมิตรภาพที่น่ารักน่ารักอย่างแน่นอนครับ
OST. เพลงนี้มีอยู่ว่า
ส่วนเพลงที่เราหยิบยกขึ้นมาพูดกันในวันนี้นะครับก็มีชื่อเพลงว่า Focus on Me นั่นเองนะครับหรือว่าในภาษาไทยเนี่ยอาจจะเออตั้งชื่อเพลงว่าเพียงมองมาที่ฉันก็ได้อ่าเรียกอย่างนั้นก็ได้นะครับจริงๆใครที่ได้ดูซีรีส์เกาหลีอย่างเป็นประจำเนี่ยนะครับก็จะรู้เนาะว่าซีรีส์เกาหลีเรื่องนึงเนี่ยมีเพลงประกอบเยอะมากเยอะมากๆเลยนะครับซึ่งเพลงแต่ละเพลงเนี่ยก็จะทำหน้าที่ต่อตัวละครที่แตกต่างกันออกไปรวมถึงสถานการณ์ที่แตกต่างกันออกไปด้วยเนาะอย่างเพลง Focus on Me เองเนี่ยนะครับแม้ว่าจะไม่ใช่เพลงธีมหลักของซีรีส์เนาะซึ่งเพลงธีมหลักจริงๆของซีรีส์เนี่ยจะชื่อเพลงว่า Will Be หรือว่าจีกึมชอรอมเนี่ยนะครับแต่ว่าเพลง Focus on Me เองเนี่ยก็เรียกว่าได้ถูกใช้งานอยู่ในหลากหลายซีนเหมือนกันเกือบจะทุก อี พี เลยก็ว่าได้นะครับแล้วก็สิ่งหนึ่งนะครับที่เราหยิบยกเพลงนี้ขึ้นมาเล่าเนี่ยก็อย่างแรกเลยความรู้สึกส่วนตัวของผมเองนะครับก็คือชอบเพลงนี้มากๆแล้วก็อย่างที่สองนะครับก็รู้สึกว่าเพลงนี้เนี่ยบอกเล่าความรู้สึกของตัวละครแล้วก็เนื้อหาของซีรีส์เนี่ยได้ดีมากๆทั้งในแง่ของกีฬาแล้วก็ในแง่ของความสัมพันธ์เลย
OST. เพลงนี้มีอยู่ว่า
ซึ่งเพลง Focus on Me นะครับก็เป็นเพลงลำดับที่สองเนาะต่อจากเพลง Will Be ที่เป็นเพลงธีมหลักของเรื่องนะครับโดยดนตรีเนี่ยก็จะเป็นสไตล์ป๊อปผสมร็อกใสๆเออปะปนกันไปเนาะก็แสดงให้เห็นถึงความรู้สึกพิเศษที่มันแบบเขาเรียกว่าไงพลั่งพลูอยู่ข้างในใจเออแต่ก็มีความเปี่ยมล้นไปด้วยพลังงานบางอย่างด้วยความที่ธีมของซีรีส์เนาะเป็นซีรีส์ประเภทกีฬาอะไรเงี้ยเนาะก็เออก็จะมีความสู้สุดใจบู๊จนตัวตายผ่านกีฬาแบดมินตันอยู่บ้างแต่ว่าเรื่องราวของแบดมินตันเนี่ยถูกถ่ายทอดผ่านเด็กวัยมัธยมเออมันก็เลยจะมีความเป็นป๊อปร็อกใสๆนั่นเองนะครับซึ่งเพลงเนี่ยก็ถูกปล่อยให้ได้ยินครั้งแรกในในซีรีส์นะฮะถูกใช้ครั้งแรกของซีรีส์เนี่ยใน episode ที่ห้าของซีรีส์นั่นเองนะครับซึ่งซีนที่เพลงเนี่ยถูกปล่อยให้ได้ยินครั้งแรกนะครับก็เป็นซีนที่ยุนแฮกังครับกับฮันเซยุนเนี่ยเดินกลับจากการไปเอามันฝรั่งที่สวนที่ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยให้มา ซึ่งตอนแรกนะครับมิตรสหายลูกขนไก่ของเราเนี่ยครับก็เกี่ยงๆกันฮะว่าใครเนี่ยจะเป็นตัวแทนไปเอามันฝรั่งสองคนที่ผู้ใหญ่บ้านให้เนี่ยสุดท้ายเนี่ยก็ลงเอยด้วยการเล่นเกมไหวพริบฮะซึ่งผู้แพ้เนี่ยก็ตกมาอยู่ที่ยุนแฮกังแล้วก็ฮันเซยุนนั่นเองแต่เอาจริงๆเรียกว่านี่น่าจะเป็นการเขียนบททางด้านพรหมลิขิตของคนเขียนบทเลยก็ว่าได้นะเหมือนแบบว่าขีดเส้นด้ายแดงให้บรรจบกันในในฉากแบบนี้นะครับของน่าจะเป็นความต้องการของคนเขียนบทแหละเพราะว่าจริงๆสำหรับยุนแฮกังเนี่ยเวลาเล่นเกมหรือว่าแข่งอะไรต่างๆเนี่ยเออยกเว้นการแข่งแบดมินตันเนี่ยก็มักจะแพ้เพื่อนตลอดอืมเป็นปกติของยุนแฮกังเลยแต่สำหรับฮันเซยุนเนี่ยไม่น่าใช่ครับเพราะว่าแต่ละครั้งเนี่ย ฮันเซยุนเนี่ยมักจะเอาชนะได้ตลอดแล้วก็มาแบบมาเร็วเคมเร็วไม่ว่าจะเล่นเกมอะไรก็ตามก็จะชนะแล้วก็ชนะแบบรวดเร็วมากแต่ว่าครั้งนี้กลับแพ้เอาเสียได้ฮะเลยต้องไปเอามันฝรั่งกับยุนแฮกังเลยนะครับซึ่งเราก็เลยคิดว่าเออน่าจะเป็นคนเขียนบทเนี่ยที่ตั้งใจเขียนพรหมลิขิตอันนี้ขึ้นมานะครับซึ่งโดยระหว่างทางครับที่เดินกลับจากการเอามันฝรั่งเนี่ยนะครับทั้งสองเนี่ยก็เดินคุยกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ชมนกชมไม้ชมอากาศกันไปซึ่งถ้าใครได้ดูฉากนี้ไปแล้วนี่นะฮะก็จะสังเกตเห็นได้ว่ามันฝรั่งในถาดของฮันเซยุนเนี่ยค่อยๆลดลงเรื่อยๆแต่ไปเพิ่มอยู่ในถาดของยุนแฮกังแทนเออแต่ว่าจริงๆเนี่ยในซีรีส์เนี่ยไม่ได้เล่าว่าแบบเอ้ยเอ้ยเขาเรียกอะไรฮันเซยุนหยิบไปใส่ในถาดของยุนแฮกังหรือเปล่าหรือว่ายุนแฮกังเนี่ยหยิบมันฝรั่งไปเองก็คือเหมือนเขาก็ตัดสลับกับฉากอื่นๆอะไรเงี้ยเออหลายคนอาจจะงงว่าแบบเออจริงๆฮันเซยุนอาจจะคิดถึงแบดมินตันก็ได้ก็เลยอ่ะโยนมันฝรั่งไปที่ถาดของยุนแฮกังอะไรเงี้ยไม่น่าใช่นะฮะเออเราต้องคิดในแง่โรแมนติกหน่อยเนาะเออก็ทำให้ฉากนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นเขาเรียกว่าโมเมนต์เล็กๆน้อยๆแล้วกันเนาะที่รู้สึกโรแมนติกอ่าแต่ว่าพอเดินๆอยู่เนี่ยยุนแฮกังเนี่ยนะฮะก็หยุดเดินอ่ะอยู่ดีก็หยุดเดินแล้วก็มองไปที่หน้าของฮันเซยุนกล้องเนี่ยครับก็รับเลยเป็นมุม พี โอ วี แทนสายตาแล้วก็ ซี ยู ครับค่อยๆ ซี ยู ไปที่ปากที่ตาแล้วก็ที่หน้าของฮันเซยุนแล้วก็เคล้าคลอไปด้วยเพลง Focus on Me ที่ขึ้นมาช้าๆอ่าฮันเซยุนก็งงๆฮะว่าเอ้ยมามองหน้าฉันทำไมอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเอ่ยถามไปครับว่ามีอะไรหรออ่าแต่ว่ายุนแฮกังครับก็ตอบปัดไปเลยฮะว่าไม่มีอะไรอืมแต่จริงๆคือมีอะไรนั่นแหละแต่ว่าจะโผงผางออกไปเลยเนี่ยมันก็ดูน่ากลัวไงใช่ไหมอ่าอันนี้มันเป็นซีนที่แบบเหมือนเพิ่งเข้าขากันครั้งแรกของคู่นี้เออมันก็เลยแบบ ต้องเขาเรียกว่าไงอ่ะเป็นเพื่อนคนนึงแอบรักเธอไงเก็บงำความรักนั้นอยู่ภายในเป็นแบบเพื่อนสนิทคิดไม่ซื่อไปก่อนอะไรแบบนั้นครับซึ่งเนื้อหาของเพลงนะครับแน่นอนครับอย่างที่พูดไปเลยนะครับหรือว่าฟังจากชื่อเพลงเฉยๆเนี่ยก็อาจจะเดากันได้แล้วเนาะว่าเพลงพูดถึงความสัมพันธ์อย่างมีนัยสำคัญของตัวละครอย่างแน่นอนแต่ว่าถ้าลองอ่านชื่อเพลงแบบผิวเผินเนี่ยจริงๆเนี่ยผมว่าถือว่าตั้งชื่อเพลงได้ชาญฉลาดมากๆเลยนะเพราะว่าจริงๆอาจจะหมายถึงการเล่นกีฬาก็ได้เนอะกับคำว่าโฟกัสไงอ่ะอย่างคำว่าโฟกัสนะฮะเพราะว่าในกีฬาเนี่ยเวลาจะฝึกฝนหรือว่าจะแข่งขันอะไรเนี่ยก็จะต้องมีเขาเรียกว่าไงสติหรือว่ามีสมาธิจดจ่อกับอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยอย่างมากเลยนะครับแต่ในอีกแง่หนึ่งของตัวละครนะครับนอกจากจะต้องมีสมาธิเพื่อจะได้เป็นที่หนึ่งของการแข่งขันแล้วเนี่ยสำหรับยุนแฮกังเองครับก็อยากจะเป็นที่หนึ่งหรือว่าอยากจะเป็นคนสำคัญในความสัมพันธ์ระหว่างเขากับฮันเซยุนเช่นเดียวกันอ่ ฟังแบบนี้ก็รู้สึกเขินเลยใช่ไหมฮะ แต่ว่าเราไม่สามารถเปิดเพลงเต็มๆให้ฟังได้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะติดลิขสิทธิ์เอานะครับ ก็สามารถไปหาฟังเพลง Focus on Me ได้ในช่องทางสตรีมมิ่งต่างๆเลยนะครับ ก็น่าจะลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ส่วนเนื้อหาเพลงหลักๆเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นเหมือน dialogue นะครับ แทนตัวละครของยุนแฮกังที่พูดกับฮันเซยุน อารมณ์ประมาณว่าให้ช่วยมองมาที่ฉันได้ไหมที่ยุนแฮกังคนนี้เออจะได้ไหม ฉันเนี่ยจะเป็นคนที่คอยอยู่ข้างๆเธอ คอยให้กำลังใจเธอเองอ่าเป็นเหมือนที่พักพิงใจและกายให้กับเธอเองอะไรแบบนั้นนะครับ เพราะตัวละครของฮันเซยุนเองเนี่ยนะครับบอกก่อนว่าฮันเซยุนเนี่ยเป็นมือวางอันดับหนึ่งมากๆเลยในในแบบในวัยเดียวกัน แต่ก็เป็นด้วยความกดดันมากๆนะครับจากคนรอบตัวที่ฝากความหวังไว้ที่เธอตลอดว่าเธอเนี่ยจะแข่งอะไรเนี่ยก็ห้ามแพ้นะ ต้องชนะเท่านั้นนะ แต่ว่าในแง่ของยุนแฮกังเองนะครับมันไม่ได้เป็นเช่นนั้นครับ การแพ้สำหรับยุนแฮกังเนี่ยก็เป็นเรื่องปกติสามัญมากๆ และเขาเองก็อยากให้กำลังใจฮันเซยุนในตรงนี้ด้วยนะครับว่าถึงแพ้เนี่ยก็ไม่เป็นไร เธอเนี่ยยังมีฉันอยู่นะครับต่อให้โลกใบนี้เนี่ยจะทำร้ายเธอให้เธอเจ็บช้ำแค่ไหน หรือผลลัพธ์จะทำให้ใจของเธอทุรนทุรายเท่าไหร่นะครับ แต่สุดท้ายเธอก็เป็นเธอ เธอที่ทำดีที่สุดในเวอร์ชั่นของเธอแล้วอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็เพลงเนี่ยก็จะเป็นเพลงแนวให้กำลังใจให้ฮึบสู้ต่อไปกับฝันที่ใฝ่อะไรทำนองนั้นเนาะ แต่ว่าพอเพลงมันถูกเล่าเคล้าคลอไปกับซีรีส์แล้วเนี่ย มันก็จะมีความขยึกขยักขยึกขยักความเขินอายของตัวละครยุนแฮกังอยู่นิดๆอยู่บ้างเนาะ ก็แบบเออไม่กล้าที่จะแบบแสดงความห่วงใยความรู้สึกห่วงใยแบบนี้ออกไปอะไรอย่างเงี้ย เออเพราะว่า ในแง่ของยุนแฮกังเองเนี่ยผมก็คิดว่าเขาเนี่ยอาจจะกลัวว่าฮันเซยุนเนี่ยอาจจะไม่ได้สนใจในตัวเขาเหมือนกับที่เขาสนใจฮันเซยุนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ เพราะว่าตัวละครฮันเซยุนเนี่ยนอกจากเรื่องกีฬาที่โดดเด้งแล้วเนี่ยนะฮะ ในแง่ของความป๊อปเนี่ยเธอเองก็ไม่เบาเลยนะครับ แต่ว่าเธอเนี่ยไม่เคยจะเอาใครเลยนะครับ หมายถึงว่าไม่เคยที่จะสนใจใครเลย ไม่มีคนที่ชอบนั่นแหละ เออ ยุนแฮกังเองก็รู้สึกมีความประหม่าอยู่บ้างเล็กน้อยเนาะ เวลาที่จะแสดงความรู้สึกออกไปในแต่ละทีเนี่ยมันก็จะมีความเก๋ๆกังๆ เกือบจะประทังความรู้สึกที่มีไว้ไม่อยู่เหมือนกันเนาะ ซึ่งแตกต่างโดยสิ้นเชิงมากเลยนะครับ เวลายุนแฮกังไปแข่งขันหรือว่าไปปะทะคารมกับใครเนี่ยนะฮะ อารมณ์มันก็จะแตกต่างกันมาก อารมณ์เวลาไปปะทะคารมมันก็จะแบบนาหยานะยุนแฮกังหยาอะไรเงี้ย เออ แต่พออยู่กับฮันเซยุนเนี่ยมันก็จะกลายเป็นอีกแบบไปเลยครับ
나에게 집중해. 나에게 귀 기울여봐. 세상은 너를 몰라도 결국 너는 환하게 빛날 테니 너의 길을 가렴. 절대 초라해지지 마.
항상 네 곁에 있을게. 나를 잊지 마.
ซึ่งอย่างใน episode ที่สามเนาะก็เรียกว่าน่าจะเป็นเหตุการณ์ที่พอเหมาะพอเจาะตรงเด๊ะๆเลยเนาะกับเนื้อเพลงท่อนหนึ่งมากๆนะครับที่ร้องว่านี่คงจะเป็นวันที่แสนสาหัสเลยสินะจำในสิ่งที่ฉันพูดต่อไปนี้ให้ดีล่ะว่าเธอไม่ได้อยู่คนเดียวเออหลายคนอาจจะงงเนาะว่าเขาร้องเป็นภาษาไทยหรือเปล่า <laughs> ไม่ใช่นะครับอันนี้หมายถึงว่าเราแปลมาให้แล้วเนาะเออแปลมาให้แล้วนี่คือเป็นแบบบทแปลภาษาไทยอะไรอย่างนี้เออซึ่งซีนนี้นะครับก็จะเป็นซีนที่ฮันเซยุนต้องไปแข่งขันแบดมินตันไกลถึงประเทศนิวซีแลนด์เลยนะครับในการแข่งขันโอเพ่นแบดมินตันแชมเปี้ยนชิพประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนาะในรอบชิงชนะเลิศประเภทหญิงเดี่ยวซึ่งเหล่าบรรดาโค้ชนะครับรวมถึงผองเพื่อนต่างๆเนี่ยก็มีความคิดกันว่าเธอเนี่ยจะต้องชนะอย่างแน่นอนนะครับซึ่งแม้ฮันเซยุนนะครับจะถามว่าเธอเนี่ยควรทำอย่างไรซึ่งเธอเนี่ยถามโค้ชเนาะว่าแบบเออเนี่ยพวกนี้เนี่ยหนูมีแข่งด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยหนูควรทำอย่างไรดีแบบมีกลยุทธ์อะไรบ้างอย่างเงี้ยซึ่งโค้ชเนี่ยก็มีข้อแนะนำให้กับเพื่อนคนอื่นที่ไปแข่งขันประเภทเดียวกับเธอแต่สำหรับเธอแล้วนะครับสำหรับฮันเซยุนเนี่ยโค้ชกลับไม่มีข้อแนะนำให้กับเธอเลยแต่แค่บอกกับเธอว่าให้เธอเนี่ยเล่นไปตามเดิมของเธอก็พอเออทำแบบที่เธอเคยทำก็พอยังไงเธอก็ชนะอยู่แล้วพวกโค้ชและก็เพื่อนๆเนี่ยก็ต่างเชื่อมั่นในตัวเธอมากๆว่าเธอเนี่ยจะต้องชนะอย่างแน่นอนแต่ว่าสิ่งนั้นเนี่ยกลับยิ่งสร้างความกดดันให้กับฮันเซยุนมากๆซึ่งนอกจากเพื่อนๆนะครับแล้วก็โค้ชเนี่ยที่ไปแข่งกับเธอแล้วนะครับคนในหมู่บ้านนะครับต่างก็ส่งคลิปมาเป็นกำลังใจให้กับฮันเซยุนด้วยเหมือนกันแต่ว่าคลิปเหล่านั้นเนี่ยหลักๆเนี่ยก็จะพูดถึงอารมณ์ประมาณว่าเธอเนี่ยต้องชนะได้อยู่แล้วแต่ยุนแฮกังเองเนี่ยก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ส่งคลิปมาเหมือนกันเขาก็กล่าวชื่นชมในความอดทนแล้วก็ความพยายามของฮันเซยุนเช่นเดียวกันแต่ในตอนสุดท้ายนะครับยุนแฮกังเนี่ยไม่ได้พูดให้กำลังใจฮันเซยุนเหมือนกับคนในหมู่บ้านหรือว่าเพื่อนคนอื่นๆว่าเออเธอจะต้องชนะนะแต่ยุนแฮกังเนี่ยกลับพูดประโยคนึงพอได้ยินประโยคนี้แล้วเนี่ยฮันเซยุนร้องไห้ออกมาเลยซึ่งยุนแฮกังนะครับพูดว่าถึงแพ้ก็ไม่เป็นไรนะฮันเซยุนไม่ได้หมายถึงแค่ครั้งนี้นะแต่หมายถึงครั้งต่อๆไปในอนาคตด้วยที่ผ่านมาเหนื่อยแย่เลยนะใหญ่ขี้แยเออหลังจบประโยคนี้เนาะฮันเซยุนก็ร้องไห้ออกมาแล้วก็รวมถึงคลายความกดดันที่มีอยู่ในใจลงไปได้เยอะมากๆเลยครับแล้วก็สามารถลงแข่งได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆคราวนี้นะครับโค้ชเนี่ยก็มองเธอเปลี่ยนไปมากๆเลยนะครับเพราะว่าฮันเซยุนเนี่ยดูสนุกกับการแข่งขันมากๆกว่าครั้งก่อนๆที่ผ่านมานะครับก็เรียกได้ว่านี่น่าจะเป็นซีนสำคัญซีนหนึ่งเนาะที่ relate มากๆกับเพลง Focus on Me เลยเลยครับ
Focus on me, oh you my voice, lean on my shoulder. 내게 기대도 돼. 잊지 마 너를 원할 한 사람. Focus on me, Oh, here I am, I always be your side. 작은 내 소리 들린다면 더 큰 걸음으로 나가. 작은 내 소리 들린다면 더 큰 걸음으로 나가.
อีกสิ่งหนึ่งนะครับที่สำคัญไม่แพ้กันเลยนะครับก็คือผู้ที่ถ่ายทอดบทเพลงนี้นั่นเองนะครับซึ่งผู้ที่ถ่ายทอดบทเพลงนี้นะครับนั่นก็คือศิลปินอย่าง Coffee Boy นะครับหรือว่าคุณโนอารามหรือว่าโนอารามชีนั่นเองนะครับก็คุณ Coffee Boy เนี่ยนะครับเป็นศิลปินเดี่ยวเนาะที่มีผลงานเพลงประกอบซีรีส์เกาหลีมาแล้วมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเพลง Foul จากซีรีส์เรื่อง Beautiful กงชิมนะครับหรือว่า Because It's You นะครับจากเรื่อง A Poem a Day นะครับหรือว่าเพลงจังหวะน่ารักน่ารักนะครับอย่าง Why Would I Do Like นะครับจาก Legend of the Blue Sea นั่นเองครับแล้วก็รวมถึงผลงานเพลงประกอบอื่นๆอีกมากมายที่เขาร้องเอาไว้นะครับก็เรียกได้ว่าน่าจะเป็นเจ้าพ่อเพลงประกอบละครเลยก็ว่าได้เนอะก็มาถ่ายทอดเพลงสำคัญสำคัญให้กับ Racket Boys อย่างเพลง Focus on Me ด้วยนะครับก็เสียงนุ่มทุ้มชวนหลงไหลนะครับก็ยิ่งทำให้ความรู้สึกข้างในของคนที่ได้ฟังเนี่ยนะฮะยิ่งอินไปกับซีรีส์มากๆเลยแหละครับ
OST. เพลงนี้มีอยู่ว่า
อ่าก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับเพลง Focus on Me จากซีรีส์ Racket Boys นะครับที่ถ่ายทอดโดยศิลปินอย่าง Coffee Boy นะครับก็เป็นอีกหนึ่งซีรีส์นะครับที่มีเพลงประกอบเพราะๆเยอะมากเลยนะครับก็อยากให้ไปติดตามกันนะครับทั้งเพลงแล้วก็ซีรีส์เลย เรียกว่าดูแล้วน่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนที่เล่นกีฬา หรือว่าคนออกกำลังกายได้อย่างดีทีเดียวเลยแหละฮะส่วนสำหรับวันนี้นะครับถ้าข้อมูลอันไหนนะครับที่พูดไปมีผิดพลาดนะครับก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยละกันเนาะก็คอมเมนต์แก้ไขนะครับหรือว่าแลกเปลี่ยนความรู้อื่นๆเพิ่มเติมกันได้นะครับทางเราก็จะนำไปปรับปรุงแล้วก็พัฒนาในครั้งต่อๆไปอย่างแน่นอนนะครับหรือว่าใครนะครับที่มีเพลงนะครับจากหนังจากซีรีส์หรือจากสื่ออื่นๆที่อยากให้เราพูดถึงเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาได้เช่นเดียวกันครับสำหรับ episode นี้ทางผมแล้วก็ทีมงานต้องขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในเพลงหน้าสวัสดีครับ
OST. เพลงนี้มีอยู่ว่า